กลับมาคุยกันต่อวันนี้กับเรื่องราวของสิ่งที่ชีวิตคนเราหนีไม่พ้นต่อไป
อืม
ความตายกับภาษีครับ เมื่อวานวันก่อนคุยกันเรื่อง
อืม
พงดสองประเภท เก้าสิบ กับ เก้าสิบเอ็ด
ครับ
เก้าสิบเอ็ด มนุษย์
เงินเดือน
เงินเดือนธรรมดากินเงินเดือนอย่างเดียวใช้เก้าสิบเอ็ด
อืม อืม
ถ้าพวกมีรายได้พิเศษ มีค่าเช่า มีเงินพิเศษ ค่าทำอะไรพิเศษ
ฟรีแลนซ์
เงินอะไรทั้งหลายน่ะ
ทำธุรกิจการค้าต่าง
พิธีกรนักพากย์
ขายทรัพย์สินได้ก็ถือว่าเป็นรายได้เพิ่มแล้ว
ๆนู่นนั่นนี่ อ่าถือเป็นเก้าสิบ อันนี้จำ
อืม
ไม่สับละ
ครับ
ทุกทีจะงง
ทีนี้มาพูดถึงว่าเราทำให้เห็นความสยดสยองของฐานภาษีแล้ว
ครับ
ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีฐานภาษีตั้งแต่ แสนห้าถึงห้าแสนเนี่ยเราจะอยู่บนฐานภาษีคำว่าฐานภาษีคือเราจะโดนคิดภาษีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าแสนห้าถึงแสนห้าหนึ่งบาทกับ
ของรายได้ ของรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย
ถึงห้าแสน เอ่อเป็นสุทธิรายได้สุทธิ
ครับ
แล้วก็ห้าแสนถึงหนึ่งล้านก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หนึ่งล้านถึงสี่ล้านก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็สี่ล้านขึ้นไปนี่ก็โดนฟาด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไป นะฮะ
โดนฟาดเลยนะ
โดนฟาดเลยนะฟาดเลยโบยตีเราเลยไอ้ที่เขาพูดกันถึงอะไรนะถอนขนห่านเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยรู้สึกเลยว่าโอ้โหถอนทีเป็นกระจุกเลย
<laughs> โกนทั้งตัว
ทีนี้หลวงเขาก็ยังใจดีบ้างนะฮะเขาก็มีการให้สิทธิ์ลดหย่อนแต่นี้วิธี
ครับ ไม่รู้เป็นบุญกุศลของใครทำไว้เนาะ
เออมันก็มันก็ผสมผสมมันมันผสมผสานกันไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ
ไอการลดหย่อนเนี่ยนะ ไปกราบอ่ะอยากไปกราบ
แต่ว่าแต่ว่าเราเอาหลักอ่าวันนี้จะมาพูดให้ฟังคร่าวๆว่าปกติเวลาคุณกรอกแบบฟอร์มเนี่ยนะคุณจะใส่ตัวเลขเงินเดือนค่าจ้างก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าเงินเดือนค่าจ้างคุณเท่าไหร่ทั้งปีใส่โป้งเข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่า
ครับ
จะมีสิทธิหักลดหย่อนอะไรได้บ้าง
ครับ
นี่ผมจะไปแบบเร็วๆก็คือว่าสิทธิที่แบบทุกคนพึงได้ไม่จำเป็นต้องไป
มีอะไรพิเศษครับ
ดิ้นรนก็มีนะ ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัว มันสามารถหักลดหย่อนได้ทันทีเลย
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หกหมื่น บาท จากรายได้พึงประเมินก็หมายความว่าสมมติว่าเรามีเงินได้เดือนละ สองหมื่นสิบสอง
ครับ
สอง ยี่สิบสี่ ก็คือสองแสนสี่
สองแสนสี่
นะเขาก็บอกว่าคุณก็เอาไปหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน
สองแสนสี่
หกหมื่น บาทนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนสี่คือเท่าไหร่
สองแสนสี่
ถ้ามันเกินถ้ามันเกิน หกหมื่น คุณหักได้แค่ หกหมื่น เอาว่าง่ายๆนะฮะแล้วคุณก็เอาตัวนี้เป็นตัวลบที่หนึ่งละ
เออ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย
เท่ากับเท่ากับหลวงท่านเมตตาให้เรามีเงินใช้เดือนละห้าพันเนาะ
เออประมาณนั้นเออ
อืม
ไม่มันอยู่ที่ฐานภาษีคุณไงมันอยู่ที่ฐานภาษี
แต่ก็หักไม่เกินหกหมื่นอ่ะ
เออทีนี้อ่ะสมมุติว่าหลังจากหักตัวนี้ไปแล้วสามารถไปหักลดหย่อนส่วนตัวของผู้มีรายได้อีก สามหมื่น บาท นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดกรณีมีคู่สมรส ที่ไม่มีรายได้หักได้อีก สามหมื่น บาท คือแม่บ้านเฉยๆอ่ะไม่ทำงานอ่ะ
ว้าว อ่าฮะ หักได้อีกสามหมื่นบาท
หักได้อีก สามหมื่น บาทนะ กรณีมีบุตรนะแล้วกำลังศึกษาอยู่ถ้าไม่เกินสามคน หักได้คนละ หมื่นเจ็ดพัน
ให้สามคน
ก็คนละ หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เอาเราต้องบอก
เอ้าคุณต้องกรอกสิอ่าแม่คุณนึกว่าหลวงเขาจะ <laughs> ไม่รู้แม่
แอบซ่อนไว้บุตรที่ไม่ได้จดทะเบียน
ก็ไม่ได้สิต้องจดทะเบียนสิ
บุตรที่เรา
รับรองอ่ะ
หมายถึงว่าเราจดทะเบียนสมรสกับภรรยา เออแล้วถ้าเราไม่ได้จด
บุตรที่คุณรับรองอ่ะ
อ๋อเรารับรองใช่ไหมถ้าเราไม่รับรองไม่ใช่ลูกฉัน ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้
เมียจะเมียจะเว้นกระบาลก่อน
ไม่เราแต่เราต้องการจะลดหย่อนเราก็ต้องเอามาสิใช่ไหม
ครับแต่ให้สามคนเองอ่ะมีลูกเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว
ให้สามคนแล้วก็แล้วก็แค่หมื่นเจ็ดซึ่งอันนี้ก็มีคนทักเยอะว่าหมื่นเจ็ดเนี่ยมัน
จะไปทำอะไรได้นักหนา
ไปทำอะไรได้ลดหย่อนอะไรหมื่นเจ็ด
อืม
พันกว่าบาทต่อเดือน
เนี่ย นะ <laughs> ฮะ
มันกินสุกี้วันก็หมดแล้ว
อ่านะฮะแล้วก็ในกรณีคุณมีบุพการีที่เกินหกสิบขึ้นไปเนี่ย
อายุ
อายุหกสิบก็ลดหย่อนได้อีกสามหมื่น
ครับ บุพการีที่ไม่มีรายได้ด้วยแล้ว
เออใช่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ไหมครับ
อืม
บุพการีที่ไม่มีรายได้อาจจะเจ้าของร้านทองแล้วยังไง
อ่าแต่นี้
คุณพ่อคุณแม่เจ้าของร้านทองมีรายได้นะ
ใน จาก จากนี้ไปเนี่ยจากที่ผมจะอธิบายต่อไปเนี่ยจะเป็นสิทธิลดหย่อนที่เราอาจจะต้อง
ดิ้นรน
ดิ้นรนแล้วนะฮะ
อืม
ก็คือถ้าเกิดคุณทำแค่ไม่มีอะไรเลยในชีวิตเนี่ยนะ
ครับ
คุณก็ลดหย่อนได้เท่าที่ผมบอกแค่นั้นเอง
อือฮึ
นะฮะแต่นี้ขั้นต่อไปเนี่ยถ้าในกรณีที่คุณทำประกันชีวิต
ครับ
คุณเอาเบี้ยประกันชีวิตมาหักลดหย่อนได้ตามจริงแต่ไม่เกิน
ทั้งหมด
หนึ่งแสน บาท
เบี้ยเลยนะครับ
กับเบี้ยที่คุณจ่ายปีต่อปีเนี่ยพอถึงใกล้ๆปีภาษีเนี่ย
ครับ
บริษัทประกันเนี่ยเขาจะแทงส่งหนังสือมาให้คุณว่าเขา
ครับ อ่าคุณจ่ายเบี้ยเก้าหมื่นเอาไปหักได้เก้าหมื่น
เขาหักคุณไว้ด้วยอ่าแล้วคุณก็เอาใบนั้นแล้วไปประกบ
จ่ายเบี้ยแสนหนึ่งอ่ะหักได้แสนหนึ่ง
อ่า
อ่าจ่ายเบี้ยแสนสองหักได้แสนหนึ่ง
อ๋อก็ได้ทั้งหมดเลยดิ
ได้แค่แสนเดียว
อ่า
เกินแสนหนึ่งไม่ได้แล้วไงถ้าเกิดต้องจ่ายเบี้ยแสนสองก็ได้แค่แสนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็มีอีกเรื่องพิจารณาเวลาทำประกันอีกเรื่องนะว่าอย่าให้เกิน limit ของตัวเอง
คนที่จ่ายเบี้ยปีละเกินแสนเนี่ยไม่ค่อยเยอะหรอก
แปลว่าโอ้โห
มันต้องอ่าน
แปลว่า
มันต้อง
แสนหนึ่งนี่ก็เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ต้องประกันไว้เยอะอะ
ฮะ
แสนหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่จ่ายเบี้ย
แสนหนึ่งก็ประกันประกันหลักล้านอ่ะ
ประกันเท่าไหร่
ก็แถวแถวล้าน
อ๋อ
ประกันหลักล้าน
แล้วมันบางเออแล้วแล้วไอ้เบี้ยพวกนี้เฉพาะประกันชีวิตด้วยไอ้เบี้ยที่คุณจ่ายเป็นสุขภาพสุขภาพนี่ก็ไม่เอามานับอืม
อ๋อ สุภาพไม่ได้
ประกันชีวิตเท่านั้นแล้วต้องรู้สึกต้องเกินสิบปีด้วยต้องประเภททำประกันเกิน
ฮะ พวกออมทรัพย์อ่ะอ่า
ระยะเวลาเกินสิบปี
ฮะแล้วก็ในหมวดประกันชีวิตเหมือนกันกรณีที่คุณไปทำเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญซึ่งมันเพิ่งออกมาใหม่
ครับ อือฮึอ๋อ
อันนี้ก็เอาไปหักได้นะฮะซึ่งตอนนี้หลวงเขากำหนดว่าไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ของคุณนะฮะไอเบี้ยเบี้ยแบบบำนาญเนี่ย
ครับ
และต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท แล้วไอ้ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องไปนับรวมกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ประกันปกติอะ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรืออาร์ เอ็มเอฟ
อ๋อฮะ
อืม
อ๋อต้องไปรวมกับก้อนนั้นด้วย
เอ่อว่าถ้าเกิดมีซื้ออะไรพวกนั้นเนี่ย
ครับ
ต้องเอามานับรวมว่าไม่เกินห้าแสน
ซึ่งอันเนี้ย อันเนี้ยใจร้ายเนาะ
อืม นะฮะ
จะให้เราออมแล้วก็ยังอุตส่าห์
ครับ
ให้เราเลือกทางออมทางเดียวอีก
แล้วก็มีประกันแล้วก็มีประกันชีวิตอีกตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้บางคนเขาก็ทำก็คือว่ากรณีมีบุพการีแล้วไปประกันสุขภาพให้บุพการี
ครับ ให้บุพการี อ่า
สมมุติว่าเอ่อ คุณไปประกันเขาเพราะคุณกลัวเป็นห่วงเนี่ยไอไอเบี้ยที่คุณจ่ายน่ะเอามาหักได้
อ่าฮะ ได้อีกส่วนหนึ่งด้วย
หมื่นห้า
ประกันสุขภาพ
หมื่นห้าต่อปี
อืม
น้อยมากเหรอ
น้อยน้อย
เขาหมื่นห้าก็
นะฮะ
อืม
ทีนี้ต่อไปก็คือถ้าคุณมีประกันสังคมส่วนใหญ่มีอะเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ก็ไอเงินที่สมทบประกันสังคมเนี่ยเอามาหักได้เก้าพัน
ประกันสังคมเอามาหักได้อีก
ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จแล้วเพราะมันหักคุณอยู่แล้วคุณก็แค่กรอกเข้าไปในไอตารางที่เขาเขาระบุก็ใส่
ครับ ในระบบ
เก้าพัน โป้งเข้าไปเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะทีนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยมันจะมีพวกอันนี้จะเป็นเรื่องที่คุณต้องดิ้นรนแล้วในกรณีที่คุณเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกบขเนี่ย ก็ ใช้สูตรว่าหักได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้และไม่เกิน ห้าแสน อันนี้ก็อย่างที่บอกมันก็จะไปรวมกับไอตัวประกันแบบบำนาญ
ครับ
ใช่ไหมคือไอไอสองตัวนี้รวมกันต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์และไม่เกินห้าแสน
ห้าเปอร์เซ็นต์หรือห้าแสนบาท
นะฮะ แล้วก็ ในกรณีที่คุณไปซื้อเงินกองทุนรวมเอาเงินไปซื้อกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพคือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะฮะก็หักได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็เมื่อรวมกับสำรองเลี้ยงชีพกบขเบี้ยประกันชีวิตแบบนานแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน ก็สามอันเนี้ยแล้วแต่
อยู่ในก้อนห้าแสนแปลว่าสนับสนุนให้เราเก็บเงินปีละห้าแสนเท่านั้น
มันอยู่ใน ห้าแสนไม่เกิน แล้วก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันนะฮะ
เออ
อันนี้ก็คือสิทธิที่พึงมีพึงได้นะฮะ
ครับ
ส่วนต่อไปก็คือกรณีที่ซื้อกองทุนรวมหุ้นระยะยาวอันนี้คือ แอลทีเอฟ
แอลทีเอฟ
อันนี้ไม่ไม่ไปนับรวมกับใครซื้อได้เลย หักได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือไม่เกิน ห้าแสน บาท
อืม
นะฮะ
อ่าฮะ
ความหมายก็คือว่า
ได้อีกวงหนึ่งอ่ะ
อ่าซึ่งความจริงไอ้กองทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยมันออกมาที่หลัง อาร์ เอ็ม เอฟ คือตอนนั้นเขามองว่าเออเขาอยากจะส่งเสริมให้คนไทยเนี่ย
ลงทุนในหุ้นบ้าง
ลงทุนในหุ้นบ้างเพราะว่าลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยไอ้แบบ แบบของกองทุนประเภทของกองทุนเนี่ยบางมันหลากหลายแล้วมันก็จะมีตราสารหนี้ผสมหุ้น
อือฮึ ครับ
หรือตราสารหนี้อย่างเดียวอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับซึ่งจริงๆตอนนั้นก็ต้องถือว่าไม่ค่อยได้รับความสนใจอ่ะมันเลยต้องออกอีกแบบนึงด้วย
เอ่อหรือว่าหรือว่ามีหุ้นเยอะหน่อยมันก็จะเจ็ดสิบ สามสิบอะไรของมันเนี่ยนะฮะ ซึ่งเอ่อมันก็เลยทำให้คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องและกลัวความเสี่ยงก็ไปลงทุนในกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ซะเยอะ
อือฮึ
มันก็เลยทำให้เอ่อการมาลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะนะ
อืม
อันนี้พอเขาต้องการจะ
กระตุ้นกระตุ้น
ทำให้กระตุ้นให้เกิดการลงทุนในหุ้นเขาก็ใช้ไอ้ตัวกองทุนรวมเนี่ยเป็นเหมือน vehicle อ่ะเป็นเครื่องมือในการที่จะไประดมเงินจากคนมาแล้วก็มาลงทุนในหุ้นเพราะกองทุนรวมมันก็คือไประดมเงินจากพวกคุณมาแล้วก็ไปซื้อหุ้น
อืมอืม
อีกทีหนึ่ง เขาก็เลยโปรโมตตัวนี้ก็เลยมีตัวนี้ออกมานะแต่ว่านี่กำลังจะเลิกแล้ว
ครับ จะเลิกแล้ว
อ่า
แสดงว่าใบภาษีแต่ละปีมันต้องเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
เปลี่ยนหน้าคืออะไรครับ
เปลี่ยนปีฮะ
ๆก็แบบถูกไหมปีนี้มันก็ต้องมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาปีนั้นมันก็ต้อง
ก็
แล้วแต่
หายไป
มี
เราไงอ่าอ่าอ่านะฮะแล้วก็นอกจากนี้นอกจาก
ถูกไหม
แอล ที เอฟ แล้วเนี่ยเอ่อก็มาถึงที่อยู่อาศัยนะที่อยู่อาศัยนี่ก็คือว่าไอ้ที่คุณจ่ายจ่ายไปเนี่ยพอถึงสิ้นปีเนี่ยแบงค์ที่คุณจ่ายเนี่ยเขาจะออกหนังสือมา
ทั้งดาวทั้งผ่อนในปีนั้นสามารถแทงเข้าไปได้
อ่าเขาเขาจะเอาหนังสือส่งมาให้คุณว่าคุณ
ครับ จ่ายค่าบ้านไปเท่าไหร่
จ่ายดอกเบี้ยเงินไม่ใช่ค่าบ้านดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ย
อ๋อดอกด้วยนะ อ๋อให้ลดหย่อนเฉพาะดอกเบี้ย
ค่าบ้าน อ่าแต่นี่คุณถามบอกโอ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงฉันจ่ายดอกเบี้ยไหนฉันรู้แต่ฉันจ่ายงวดแล้วเท่านั้นเท่านี้ แบงค์เขาส่งมาให้
แบงก์ก็สรุปให้
เขาสรุปให้ว่าตกลง
รอเอกสารก็นิดนึง
เรือจ่ายไปเท่าไหร่
ซึ่งต้นต้นปีคงได้แล้วมั้งครับ
ส่วนใหญ่อย่างนั้นอ่าฮะฮะก็เอาไอ้ดอกเบี้ยนี่ละมาหักแต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
เนาะ ครับ
นะฮะ
ให้ดอกอีกไม่เกินแสนอีก
อืม แล้วก็นอกจากนี้ก็ที่เหลือก็จะเป็นถ้าเรามีจิตใจกุศล
ครับ
ก็จะมีบริจาคเพื่อการศึกษาหักได้สองเท่าของรายจ่ายจริงแต่ไม่เกิน
ครับเพื่อการศึกษาเด็กเนี่ยเหรอครับพี่หักได้ด้วยเหรอครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ได้ครับ
เฮ้ย
ได้ครับ
จริงเหรอพี่
เช่นสมมุติว่าผมมีคุณลูกเนี่ย
ค่าอาหารกลางคืนน้องเนี่ยนะ
ไม่ใช่สมมุติผมมีลูกเนี่ยแล้วผม จ่ายบริจาคให้โรงเรียนเงี้ยผมเอาใบเสร็จนั้นมาได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ อย่างนั้น
ไปหักภาษีได้อันนี้ก็บริจาคทั่วไป
คนละน้องคนละน้อง
คนละน้องคนละน้อง
เราเราก็นึกว่าอย่างนั้นหักได้ด้วย
บริจาคทั่วไปเนี่ยตอนนี้ก็จะมีเพิ่มเติมก็คือว่าบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอะไรเนี่ยนะก็ไปหักได้
อ๋อครับปีนี้มีอ่ะ
นะฮะ
แต่ต้องมีใบเสร็จเนาะไม่ใช่อยู่ๆไปแทงเขาว่าฉันบริจาคหมื่นหนึ่ง
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใบเสร็จอยู่ไหน
ไม่ได้ก็ต้องไปให้ไอ้คนที่เราบริจาคอะหน่วยงานที่เราบริจาคออกใบเสร็จให้
ครับ ซึ่งก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เขามี contact กันนะ
ที่เขารับรองอ่า
ที่เขารับรองเนาะบางไม่ใช่แบบอยู่ๆแบบ
อ่า อย่างวัดเวิร์ดเนี้ย
วัดอะไรมา
ไม่ได้ไม่มี
ไม่ได้ทุกวัดนะ
ไม่ได้อืม
ใบเสร็จ
ไม่ได้ทุกวัด
อันนั้นก็ไปเข้าเกณฑ์บริจาคเออมันนะมัน
ครับ
ส่วนสุดท้ายก็ปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยใช้คือค่าใช้จ่ายเพื่อส่งเสริมการอ่าน คือถ้าคุณบริจาคคุณบริจาค
หา โอ้อันนี้ผม ลืมไปแล้ว
เอ่อเงินเพื่อไปซื้อหนังสือเข้าห้องสมุดอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ใบเสร็จอันนี้เอาไปหักได้ นะอันนี้ได้ไม่เกิน
อ๋อฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สุทธิ
ก็ต้องเป็นเงินที่ห้องสมุดเอ้ยเป็นใบเสร็จที่ห้องสมุดเขาออกมาให้ว่าอ่าเนี่ยรับของเราเท่านั้นโอ้มุมนี้ก็
ห้องสมุดก็ออกใช่ใช่ใช่ อืม นะฮะส่วนในปีนี้มันก็เป็นปีพิเศษเหมือนกันนอกจากที่ผมพูดมาหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เนื่องจากรัฐบาลเขาซันตาคลอสอ่ะ
แปลว่า
รัฐบาลชุดนี้เขาซันตาคลอสอ่ะ
แจก โฮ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 
มันก็มีสิ่งที่เราพูดกันไป เอ่อบ้างนะฮะก็คือบ้านหลังแรกไง อ่า
อ๋อ ครับ
นะก็ใครที่ไปซื้อบ้านหลังแรกตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยาจนถึงเอ่อสามสิบเอ็ด
อืม
ธันวา สองห้าห้าห้า
ครับ
นะฮะเอ่อราคาไม่เกิน ห้า ล้าน เป็นบ้านใหม่ที่ไม่เคยจดทะเบียน
สองห้าห้าสี่
ห้าห้า มัน มันกินไปถึงปีหน้าด้วยอืม
อ๋อเหรอครับ
ก็คือว่าเป็นบ้านใหม่ไม่เกิน ห้า ล้าน นะฮะเป็นชื่อเจ้าของกรรมสิทธิ์
ซื้อตลอดปีนี้เนี่ย
อ่าเอาไปยกเว้นภาษีเงินได้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน
สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้าน
ก็ ห้า ล้านก็ลดได้ ห้าแสน
ห้าแสน
เอา ห้าแสน ไปหักได้
โอ้เยอะอันนี้เยอะอันนี้เยอะ
นะ ภายใน ห้า ปีภาษีปีละเท่าๆกัน นะก็ไม่ได้บอกเอาห้าแสนไปลดเลยสรุปง่ายๆเขา
อืมอืม
ครับ
บอกว่าไอ้ห้าแสนคุณเนี่ยต้องไปแบ่งห้าปี
ต้องแบ่ง
ก็ปีละแสน
ไม่เกินปีละแสน
อืม
นะฮะอันนี้กรณีไปซื้อบ้านห้าล้าน
ครับ
เอ้ยไม่เกินห้าล้านพูดผิด
ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองไม่ใช่ซื้อบ้านหลังแรกให้น้องไม่ได้
นะ อ่า อืมไม่ได้ไม่ได้ซื้อให้ลูกเลิกก็ไม่ได้
เพราะมันเป็นหลังที่เท่าไหร่ของเราไม่ไม่รู้ละ
อืม
มันถ้าเป็นชื่อไม่ใช่ชื่อเราก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็รถคันแรกอ่ารถคันแรกอันนี้ก็ก็ให้ห้าปีเหมือนกัน
อีโคคาร์ด้วยนะ
เอออันนั้นราคาไม่เกินหนึ่งล้านก็บอกสูงไม่เกิน
ใช่ปะ
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีอ่ะ
อืม
อืม
อันนั้นก็คือราคารถยนต์ไม่เกินหนึ่งล้านก็ทำนองเดียวกันเอ่อคุณก็ไปขอลดหย่อนได้
ครับ รถใหม่เท่านั้นด้วยป่ะพี่ รถมือสองไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใหม่เท่านั้นนะ
นะฮะ ฮะ แล้วก็หลังจากอุทกภัยเกิดขึ้นก็ตอนนี้ก็มีค่าซ่อมแซมบ้านเอาไปหักลดหย่อนได้
อืม โอ้โหไม่มีบินละ
ก็เอา
เออ
บิลผู้รับเหมาอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ให้เขาออกบิลให้แต่นี้มันก็จะมีเออได้พวกวัสดุอะไรพวกนี้ได้
บินโฮมโปรได้ไหมอ่ะ ได้ครับ เครื่องสูบน้ำจากโฮมโปรเงี้ยได้อ๋อ
ได้ได้ได้ถ้าเก็บไว้อะ
อ๋อ
ก็อย่างนี้
นะฮะแล้วก็ปีนี้เนี่ยไอ้เงินบริจาคให้น้ำท่วมเนี่ยนะในกรณีเกิดคุณบริจาคสึนามินี่คุณก็ยังให้ได้เลยนะเอามาหักได้นะ
อ๋อเหรอฮะ เออ
อ่าอันนี้หักได้ตามจริงอ่ะหนึ่งเท่า
ฮะ ครับ
ส่วนกรณีน้ำท่วมประเทศไทยเนี่ยให้ หนึ่งจุดห้า เท่า เกิดคุณใจปั้ม
อ๋อ บริจาคหมื่นหนึ่งให้หักได้หมื่นห้า
ถูกต้อง
อ๋อแต่สึนามิหมื่นหนึ่งได้หมื่น ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ อืม
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่เลวไม่เลว
นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่มาพูดให้ฟังเผื่อตกตกหล่นหล่นเนาะ
อืมอืม
คือบางทีเราก็ไม่มันอะไรลดหย่อนอะไรตรงไหนได้ยังไงแล้วก็ก็ก็กำลังรวบรวมเพราะนั้นการรวบรวมเนี่ยก็ติ๊กไปทีละรายการอ่ะวิธีการนะฮะก็คือคุณก็ไล่ติ๊กไปทีละรายการเอ๊ะเรามีเปล่าว่ะเรามีเปล่าว่ะคุ้นคุ้นว่ะก็ไปหา
ครับ
นะฮะแล้วก็เอามา
ยื่นไปก่อนพี่พีถูกๆไม่เป็นไร
ไม่ควรไม่ควร
อ๋อเหรอ
ก็อย่างที่ผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ยพอคุณเอามาหักลดหย่อนอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโดยโดยเอาไปกรอกกรอกเสร็จปุ๊บรายได้สุทธิคุณจะลดลงอ่ะพอรายได้สุทธิที่คุณจะไปคำนวณบนฐานภาษีเนี่ยมันลดลง
ภาษี อ่า
เหลือเท่าไหร่ก็ตามเราก็ไปดูตารางตอนที่บอกตอนต้นอ่ะถ้าเกิดมันอยู่ที่หนึ่งล้าน คุณก็ต้องโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันไม่ถึงหนึ่งล้านมันก็
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมมติอ่าอืม
ลงมาเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะในการลดหย่อนมันก็ช่วยให้ฐานภาษีคุณลดลงได้ แล้วก็ไอตัวรายได้สุทธิคุณถ้ามันลดลงไปมันอาจจะอยู่ในฐานภาษีเดิมก็ได้นะแต่ว่าไอเงินรายได้สุทธิมันลดลง
เงินที่ต้องจ่าย อ่าฮะ
มันก็จะทำให้เวลาคำนวณภาษีแล้วมันลดลง
อืม
นะ
มันก็เป็นประโยชน์นะ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเป็นฤดูกาลที่ต้อง
โอเคครับ ซึ่งซึ่งมันก็ต้องคิดอีกอย่างสำหรับคนที่อาจจะตอนนี้เลยเถิดไอ้ลดหย่อนลดหย่อนเนี่ยปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลยปีนี้
รวบรวม อืม
ควรตั้งหลักใหม่นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ว่า
ก็ต้องคิดก็ต้องคิดแล้ว
นี่แหละเป็นวิธีการที่ทำให้ปีหน้าเสียภาษีน้อยลงนะ
ฮะ ก็อย่างตอนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเราพูดเรื่องประกันชีวิตเนี่ยมันก็คือว่านอกเหนือจากเราประกันความเสี่ยงในอนาคตของเรา
ครับ
แล้วใช่ไหมแล้วก็บางคนประกันแบบสะสมทรัพย์ก็ถือเป็นการออมว่าพอครบกำหนดเขาก็จ่ายคืนไอ้เงินที่เราจ่ายถ้าเราไม่ตายนะ
ครับ อือฮึ
เราก็ได้คืนกลับมา ขณะเดียวกันสิทธิไอ้ตัวนี้ไอ้ที่เราจะจ่ายไปในแต่ละปีเราก็ไปลดหย่อนภาษีได้
อืม
อืม
นะมันก็ช่วยช่วยเราไปได้ก็พูดง่ายหลวงเขาก็ช่วยเรานิดหน่อย ในแง่ที่แบบสมมติเขาบอกว่าเอ่อเมื่อกี้พูดถึงอะไรประกันชีวิตไม่เกินแสนหนึ่ง
ครับ
สมมติว่าเราจ่ายอ่ะสมมติแสนเลยไงเบี้ยนั้นนะแล้วเราไปอยู่ตกฐานภาษีที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราตัวนี้ไปลดหย่อนเราอาจจะหายวูบลงไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม
เราก็เหมือนกับหลวงเขาช่วยจ่ายเบี้ยให้เราเนาะ
ครับ
ถูกไหมแล้วก็เออ
สาธุ
ถ้าเกิดคนไม่ได้ทำไอ้นี่มาตั้งนานแล้วอะแล้วเพิ่งมาเริ่มทำปีเนี้ย แล้วกลัวว่าเราจะโดนย้อนหลังมีปะ
มีสิทธิ์โดนมีสิทธิ์โดน
ก็เลยไม่ทำเลย ยิ่งโดนหนักเลย
ก็บางคนเขาก็จะหลบไปทั้งชีวิต
<laughs> เอาจริงเหรออาจารย์
ก็มีนะก็มี
ไม่รับเอกสารใดๆที่เป็นภาษีมีนะบางคนนะก็ทำงานเสร็จปั๊บขอหักหน้าที่จ่ายบอกไม่เอา
อ๋อจริงเหรอ
ไม่เอาหน้าที่จ่ายบวกมาเลย
อันนี้มันมันจะมีปัญหาว่า
ให้เสร็จเรียบร้อยไม่หักหน้าที่จ่าย
คำถามว่า
เงินสดเท่านั้น
เมื่อไหร่ที่สรรพากรเขาตามคุณเจอมาจดหมายมาที่บ้านหรือที่ที่ทำงานคุณเนี่ยแล้วคุณมีสิทธิ์หลีกเลี่ยงไหมเนี่ยคำแนะนำก็คืออย่าได้หลีกเลี่ยง
เพราะนั่นแปลว่าเขารู้แล้ว
เพราะว่า เบี้ยปรับเนี่ยมหาศาล
ขนาดไหนพี่
มหาศาลนี่ขนาดไหน
โอ้ยมันคิดเบี้ยเป็นเหมือน
รายนาทีอะ
เบี้ยแบงค์เลยอ่ะ
เหมือนดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เอออัตราดอกเบี้ยเบี้ยปรับแล้วก็คิดดอกบ้งดอกเบี้ยจากการผิดนัดคุณเนี่ยมหาศาลอย่างล่าสุดตอนเนี้ย ไอ้ของปีนี้เนี่ยถ้ากรณีคุณต้องจ่ายเพิ่มหรือคุณไม่ได้จ่ายไว้ก่อนแล้วคุณต้องจ่ายเนี่ย
ครับ
เขาให้ได้สามงวด
แบ่งจ่ายผ่อนชำระสามงวด
ผ่อนชำระ เช่นคุณไปเจอภาษีต้องจ่าย
แสนหนึ่ง
ภาษีแสนหนึ่งโอ้โหจะไปเอาที่ไหนว่าแสนคุณก็ไปทำเรื่อง สามงวดได้ ก็ทยอยจ่ายมีนาเมษาพฤษภา
อืม
สามงวด แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นไม่จ่ายยังค้างอยู่ เขาก็คิดดอกกินดอกคุณไปเรื่อยๆสรรพากรก็ไม่เร่งคุณก็ไม่เป็นไรไม่จ่ายให้จะจ่ายเขาก็กินดอกคุณไป
เพราะดอกเพียบ
ถึงเวลาเอามีดแทงเลย <laughs> ใช่ไหม พอเห็นตัวเลขต้องฆ่าผมเลย <laughs> เอาเลยตามสบาย
นะเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่อันตรายมากแล้วผมจะบอกให้ฟังว่าผมโดนมาหมดแล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่พอถึงสถานการณ์นั้นแล้วคุณไม่ได้คิดไว้ก่อนเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้า
เจ็บจี๊ด
เจ็บที่คิด สาหัสกัน นะ
นั่นใบหน้าเป็นกังวลไงไม่รู้
ไม่กำลังคิดอยู่เนี่ย
ใบหน้าเป็นกังวลยังไงไม่รู้อะ
เออกำลังคิดอยู่
มันสาหัสมากฮะ
ปีนี้จะเข้าระบบอ่ะ
อืม
คือโดยปกติเราส่วนคนส่วนใหญ่ก็จะไม่คิดถึงว่าเฮ้ยต้องเสียภาษีเหรอใช่ไหม
อืม
มีก็เสียไปแล้วหักหน้าที่จ่ายแล้วช่างมันเถอะ
แล้ว
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะที่จ่ายนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่บางทีก็ได้เงินคืนก็แล้วแต่
อ่า คือคำว่าหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา บริษัทเนี่ยเขาหักหน้าที่จ่าย
ครับเขาต้องเหมือน
แล้วเขาเอาไอ้ไอ้หักหน้าที่จ่ายสามเซนเนี่ยนำส่งไป
เป็น
นะ
คือคนละเรื่องกันเลยใช่ไหม
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันเลย
แต่มันมันแสดงถึงสิ่งที่เป็นรายได้ของเราได้ มันไปสืบย้อนกันไปย้อนกันมาได้มันเป็นวิธีการดักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งแบบโอ้โห
ถ้าเกิดเรายื่นปีนี้นี่
เจ็บจี๊ด
record ที่เราไม่เคยยื่นมาก่อนโผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหม
ก็บางครั้งเขาก็ไปเช็คย้อนหลัง
อืม
จำหน้า
<laughs> เหมือนจะกลัว
กำลังกำลังเครียดเลย
ผมเนี่ยเคยโดนย้อนหลังสามปี
แล้วโดนอ้วกมา
อ้วกสามปีเลย ต้องไปทำเรื่องขอผ่อนผันขออะไรโอ้ยอุตลุดไปหมดเลย
อ่าขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
เอ เอส ที ดี Shop นะครับขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี และขอบคุณพี่โจ้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ